CookieLand Shop เติม RoV เร็ว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ใครมองหาร้านเติมเกมดีๆ ร้านเติม RoV ถูกกว่าเติมเองปลอดภัย ไม่มีการโกง เพราะจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย สายเปย์สายเติมผมแนะนำร้านนี้เลย ทางร้านยังรับเติม RoV หรือว่าเกมอื่นอีกเพียบ เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop เติมผ่านทางเพจหรือว่าเติมผ่านทาง Line สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ สวัสดีครับวันนี้เป็นเพื่อนขอให้เล่นจินน่าเข้ามานะครับผมในตำแหน่ง offlane ก็ใกล้จะหมด season แล้วก็เอาหากันหน่อยละกันนะครับ <coughs> มากันเยอะ ช่วงนี้ offlane ก็เล่นรักษาชีวิตนะฮะเจอประมาณนี้เลย ชีวิตอยู่ยากลำบากแล้ว skill หนึ่งเคลียร์ไปครับตัวให้เกียรติตัว meta ก็หน่อย <laughs> รองเท้าเกาะไว้เลยนะครับไปดูเกมนี้ก่อนว่าผมจะต้องออกเป็นอะไรนะครับ แต่ถ้า standard standard เอาไปเล่นในเลนกลางนะครับ เอ่อ อันนี้เป็น content ขำๆนะครับผม เอาไปเล่นในเลนกลาง ก็พวกอาโกนี่นะครับ ฟอร์สการ์ดอะไรอย่างงี้ ให้ตัวมันถึกๆหน่อย มือเข้าเหมือนแท้ง เข้าไปเหมือนแท้ง หมดแล้ว โอ้โหหมดแล้ว แท้งตัวเปิดก็นึกว่าจะมีปาฏิหาริย์จะได้มังกร ไม่มีครับ วาย ไม่โดน ไม่โดนกระแพงนะจ๊ะ ไม่โดนแล้วเพื่อนเรามาไง โอ้แต่เขามีฟิกไง อ่า เรียบร้อย ยังไงก็ไม่ตาย กลับมาฟาร์มอีกรอบหนึ่งครับ วิดาล่างเล่นได้สวย มา Dark Slayer ดีกว่าเพื่อน เพื่อนไม่เอาครับ เพื่อนเสียมังกรเพื่อนไม่เอา Dark ด้วย จะตายเนี่ย เอาเพื่อนเพื่อนเพื่อน โอ้สวยจัดครับอยู่ดีบัตเตอร์ไฟโผล่มาเฉย อันนี้สวยจริง อยู่ดีบัตเตอร์ไฟพี่แกก็เฉย สวนนี่ครับ สวนนี่ครับ มาในจังหวะเลือด low สองคนแบบนี้ <coughs> ขอขออภัยครับ เสียงหายแกงง แล้วล่ะ <coughs> หายจริงเนี่ย
ของเราถูกโจมตี
ป๋าผมขอวาร์ปกลับบ้านก่อน รองเท้าเกาะ แล้วก็บิวเป็นไอ้นี่เลยเพื่อนเพื่อนๆอ่าอาโกนี่นะครับสายเผา ย่านี้ย่านี้
ป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
ย่านี้เราอยู่นี่เลย
คลิปกำลังถูกส่ง
คลิปการยังไงก็ต้องมาเคลียร์ คลิปการยังไงก็ต้องมาเคลียร์ ยังไงก็ต้องมาเคลียร์อืม เอาลูกประคำ ลูกประคำมันกระทืบ เสียตีฟรี ฟรีสปอร์ตฟรีสปอร์ต ฟรีสปอร์ตกระทืบเท้าไปหนึ่งทีครับ solo queue ฉี่ว่า ตัว meta offlane ไปเราได้ป้อมตรงนี้ครับ แล้วก็ back นะครับ back to ball ขออนุญาตสวน ขออนุญาตสวน กลับเลนตรงนี้ผมต้องเรียกรวมกลุ่มนะครับ เขาสลับมาสองคนเลย มีสามด้วย มาถึงแม้ว่านายจะแซะเราแล้วก็ แต่ก็เล่นให้ดูอีกที ไม่ถึงเพื่อนไม่ถึงไม่ถึง ไม่ถึงเอาแค่การคีก็สวยละ เหมือนสามนะ สวยแล้วสวยแล้ว โอ้เดี๋ยวด้านล่างโดนโซโล่ครับผม ข้างบนสาม ล่างหนึ่ง กลางหนึ่งมันแบ่งคนยังไงวะทีมเรา งง ไปเลนกลางเอ้ยเลนล่างครับ บอกเพื่อนอะไรว่าสลับผมบอกไปสองครั้งแล้วสลับไม่สลับสักทีก็โดนโซโล่ไปเลย จริง บอกสลับตั้งนานแล้วไม่ไม่มา ปาลูกไปขับไปก่อน เอ้ยได้นะเพื่อน ได้หนึ่ง โอ้โหถึงว่าจะได้
เลน Dark ของเราถูกโจมตี
เอ้ยได้สองว่าเทนเสิร์ฟให้สวยๆเรียบร้อยเหมือนเดิมครับอ่า carry ไปคนเดียวด้านบนเขาก็แบ่งคนไปสองคนใช่ไหม carry เราไปคนเดียวครับเรียบร้อยเลย ต่อมานะครับผมจะเป็น Frost Guard แบบนี้ให้ตัวมันถึกหน่อยนะครับผม Frost Guard เอาไว้ทำอะไรได้บ้าง กันเวทและกันกายภาพได้นะครับแล้วก็มีโบนัสเวทอีกเออไอเทมนี้มันค่อนข้างดีครับแต่ว่าจำได้ล่าสุดมันโดน nerf เรื่อง cooldown ลงเออมันโกงไปหน่อยไอเทมนี้มันโกงไปหน่อย โดนลด cooldown ลงครับ ไม่งั้นนี่ สายรอเลี้ยวนี่ยิ้มเลยนะรอเลี้ยวออก Frost Guard เหมือนกันนะครับ รู้สึกว่าหลังๆมันขาดอยู่ที่ห้าเปอร์เซ็นต์เออ
skill item cooldown อยู่
ลูกประคำไปนี่ติดเผา
โจมตี
แต่ว่าดูใจจากใน minimap นะครับเหมือนจะมีคน หันหน้ามาแล้วเบิ้ลเครื่องไปก่อนครับ ไม่ ไม่ให้จริงๆครับตรงนี้ ปงป้อมนี่ยากจริง
รวบตัว skill ultimate ยังไม่พร้อม
skill ultimate ก็หุย เอาดี วิ่งไปงั้นเลยเพื่อน เจอคุณ ชิบหายแล้ว เฮ้ยแต่นานอยู่นะเพื่อน กูยืนนานอยู่นะเพื่อน กูแบบ ได้มาหนึ่ง อือหือ ผมว่า คือปกติผมจะออกเป็นซอริงออร่าต่อแล้วก็อาจจะเป็นของโอ๊กแล้วก็เวทอีกชิ้นหนึ่งพวกเรียเบซิ่งนะครับหรือว่าอาจจะเป็นแบบของ damage ไปเลยเออแต่เกมนี้รู้สึกว่าหน้าจอต้องออกเป็นแท้งว่ะเออ โหโดนแปะ มีไม่กล้าเข้าสุดแล้วโดนไปทีเดียว <laughs> มีมาร์ครอเล่น โอเค มากันป้อมก่อน แต่คือแต่คือว่าผมขึ้นเป็น มาร์คมานะครับผม หน้ากากเจาะเวทขึ้นมาก่อน ยังไม่วิวเต็มนะ ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับว่าเกมนั้นจะไอ้นี่หรือเปล่าโดนแบบโดนทอยเยอะนะครับก็ออก Star of No แต่ได้แบบอยากได้เลือดเลยเลือดเยอะๆไปเลย Soaring Aura นะครับ ได้พีได้เจาะเวทด้วย แต่ไม่เคยลองเหมือนกันนะ แบบว่าเล่นจิน่าสายแท้ง
กำลังไป
เรียเบสซิ่งแล้วก็กอดสะท้อนไหม เดี๋ยวคิดอีกทีครับ เฮ้ยหลังโดน
โจมตี
เฮ้ยโอ้โหตัวละนิดตัวละน้อย ขาด damage ไม่ไหวแล้วกูบิวเมียเพนเลย แต่นะตอนนี้จินน่าก็ยังไม่ไม่ติด meta นะเพื่อนๆเออยังไม่กลับมาติด meta นะครับ โอ้โห ขนาดเบิ้ลเครื่องตามไม่ทัน ตัววิ่งโคตรไว ใน patch นี้มันก็จะหนักไปทางแบบ ยู เอ แล้วก็เรียนานี่มีทุก season นะครับผม แล้วก็ตามด้วยปู่ปู่ไฟ อืมพวก mage อะ
ป้อมในของเรา
ตัวช้าจินตงจินต้าต้องเล่นเป็นทีมนะโหไม่ยืดหยุ่นต่อการเล่น rank นะฮะ ก็เลยไม่ค่อยนิยมกันใน patch นี้ ตั้งตั้งแต่หลาย season แล้วแหละ มีเหมือนจะกลับมา season หนึ่งนะ แต่เล่นไปเล่นมารู้สึกว่าคนก็เริ่ม เริ่มมาไปน้อยลงแล้วกลับมาเล่นหน้าเหมือนเดิมนะครับ ลิเลียได้อยู่ทุก season เห็นว่าจะโดนจะโดน nerf ไม่โดน buff เฉย ปิดครับผม ว่าจะไปเอาเลนกลางหน่อยปิดครับผมตาย อ้าว เอาได้ shutdown ด้วย เออ แม่อย่าลืมมาเติมกันนะครับเพื่อนๆ ไม่ว่าจะมาช้าจะมาเร็วนะครับผม ได้ shutdown ด้วย shutdown นี่ ได้เงินเยอะกว่าปกตินะครับ สมมติเราค่าสองร้อย shutdown จะได้ประมาณ ห้าร้อยอะไรอย่างงี้ แล้วมาแล้วไงก่อสะท้อนผม บอกเลยว่าแท้ง แต่ที่สุดท้ายผมลองคิดเล่นๆดูนะเพื่อนๆ ถ้าเราออกเป็น เฮ้ยขึ้นไปก่อน ถ้าเราออกเป็น Diminisher แล้วสับของเงา
ระวัง Dark Slayer ให้ที
มันจะเป็นไงวะ <laughs> เดี๋ยวไหนแล้วตอนณตอนนี้ก็สิบสองนาทีนะครับผม ผมคิดว่า มีของสับแน่นอน เออถ้าไฟถึงสิบห้านาทีนะครับ มีของสับแน่นอน
skill item cooldown อยู่ โจมตี Dark Slayer
ตีเลยเพื่อน
รวมตัว
เอาเจอใครครับเนี่ย น้องฉีบักแตงโม
skill item cooldown อยู่
มาว่ะ สวย เหมือนจะต้องทิ้งเทนหรือเปล่า เหมือนจะต้องทิ้งเทนครับ ปล่อยลูกประคำไปก่อน โดนมาร์ก ต้องฟิกซ้าย โอเค ต้องเสีย flicker กันเลยทีเดียวครับ ได้ดาแล้วต้องถอยเลย เพื่อนเราจมด้วยแหละจริงๆ ถ้ามีเทนก็น่าจะไหวแหละเออแต่ว่าเพื่อนเราโดนไปโดนลุมก่อนเขาก็เล่นเลย มาถึงการกันบ้านกันบ้างครับ คนที่ถือ Dark Slayer เป็น ยู เอ ปล่อยล่าง ชิบหายกลาง ชิบหายกลางช่างเลย มาอีก wave หนึ่ง รู้สึกว่าเขาจะไม่เล่นต่อเลยครับ โอเค เทเราเกิด ถือว่าไม่เล่นต่อ ไม่ทัน แต่แหวนไปก่อน ตีแหวนไปก่อนอุ้ยผักแบบนี้เจ็บจังเลย มีก่อถอนเว้ย ไหว ขอให้แค่รีบมา ขอให้แทงให้เพื่อน ขอให้รีบมา ปล่อยลูกประคำ ปิดฉีได้ไหมปิดฉีดีกว่า ไอ้ปล่อยแทงไป มัน late game ไม่ค่อยจะแทงละ late game มันไม่ค่อยจะถึงแล้วโอมา เปิดพุ่ม ไหนวะ โอ้โห ซาไกลเลย อดเลย ของก็ประมาณนี้ครับเซตไว้ แล้วก็รอสับแต่ว่าไม่มีไม่มีเงินเนี่ย โทษทีการเงินยังไม่ถึงไม่ถึงสิบห้านาทีแล้วนะ เราฟาร์มมาตั้งสามนาทีนะครับ ดิพิเชอร์ยังไม่มาแต่ใกล้ได้แล้วล่ะ ขาดอีกนิดนึง โอเค โอ้โห ได้ก๊อตพร้อมไม่ดีด้วย สบาย ไปครับ รอขึ้นบ้าน
รวมตัว
สองเลนนะ ถ้าไม่เลนเดียวมันไม่ไหววะ ต้องสักสองเลนวะ
skill item cooldown อยู่
สามเลนแล้วกัน ไปแยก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 ย้ายกูบน
กำลังไป
กูบนเองเพื่อนเออแยกย้ายกันเออมันต้องพิมพ์ว่ะ คนหนึ่งแยกกัน <laughs> มีการนะจริงๆพื้นนะเมื่อกี้ช็อตนี้น่าจะขึ้นกลางไปแล้วนะครับ อย่างน้อยขอขอสักสองทาง สามทางกำลังดีเลยสามทางนี่ดีมากสองทางกำลังดี
พร้อมแล้ว
อุ้ยอะไรอ่ะอุ้ยโอ้มาดิเอาเอาเอาผาใส่แดงผาใส่แทงนะครับ ผาใส่แดงนะครับผม ตีไม่เข้า พุทธฝ่ายตีไม่เข้า ผาอะไรมาถึงจังวะ ชี้ชี้ ชี้ต่อยไม่เข้าโอ้ที่เข้านี่ป้อม ก็ได้ไปฉีผมเทเอาป้อมก่อนแล้วกันนะครับ โอ้ยเจ็บจังเลยอุ้ยแต่เจ็บอยู่นะ นี่ไง นี่ไง สับของโชว์ไปหนึ่งทีนี่ไง
จะถูกปล่อยมายังเลนกลาง
นี่ไงสวนไปโชว์ไปหนึ่งที
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
อ้าว โดน อ้าว โดนชีตายแล้วเหรอ จบเลยเพื่อน เรามาดู เวทีนะตรงนี้ครับมีการแสดงฉายเคนกับแครี่ฝั่งเราสองแล้วถ่ายเข้าไปซับหนึ่งทีแต่ไม่ตายครับด้วยทัวร์นาเมนต์ยังไม่ตายอยู่ดี ยังไงซิ ตาย ตีป้อมจังหวะนี้ตีป้อมเอ๊ แม่สามลุมสอง มีโตโร่อีกสามคนนะฮะ <laughs> โอเคประมาณนี้แล้วกันตอนแรกนึกว่าเออจะได้นิมิเชอร์มาไฟใหญ่นะครับแต่ถ้า คนนึง เล่นในตอนที่วินาทีดิมิเชอร์มันยังนับอยู่ผมก็ว่ามันถึกอยู่นะครับผมแล้วก็ไปสับคงสับของเอานะฮะแต่ก็ถ้าเล่นให้ดี ก็ออกโอฟไปแหละเอออันนี้เป็นลองดูเฉยๆเดี๋ยวถ้ามีคลิปหน้าถ้าได้ทำอีกนะครับก็เดี๋ยวจะมาลองไฟใหญ่กันแล้วก็ถ้าชอบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาตัวไปก่อนสวัสดีครับผม